สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฮักหลายแอคคอเดียนพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นการ รีวิวพี่น้อง หลังจากให้พี่ให้น้องเบิ่งคลิปก่อนไปแล้ว คลิปนี้เข้าสู่กระบวนการ ทำพี่น้องทำอาหารพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วัตถุเตรียมมาเรียบร้อย
คือมะนาว
มีมะนาวหนึ่งลูกพี่น้อง บีบ บีบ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 
ไอ้นั่นเพิ่นสิกลับยามใด
บีบมะนาว2 ชิ้นลงไปพี่น้อง
มีเกลืออีก
เพิ่มเกลือเข้าไปอีกพี่น้อง นี่คือขั้นตอนพี่น้องขั้นตอน แล้วก็ขยำพี่น้อง
วัด
ขยำขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง
ตัดหน้าลงเห็น
วิธีการทำลาบปลาคราวพี่น้อง มะนาว2 ชิ้น เกลืออีกขยุบหนึ่งพี่น้อง
สองยุบเลยสอง
เอา2 ยุบพี่น้องย่านบ่คัก
บัดนี้ก็ใส่น้ำร้อน ใส่น้ำที่ต้มไว้ลวกให้สุก
อ่ะพี่น้องไปดู ไปดู อันนี้ ใส่น้ำอุ่นพี่น้องน้ำร้อนน้ำร้อนบ่แม่นน้ำอุ่นพี่น้อง
น้ำเดือดเลย
น้ำเดือดเดือด หนึ่งซับพีพี่น้อง
สอง
สองซับพีพี่น้อง
สาม
สามทัพพีพี่น้อง กะว่าเฮามาคนแล้ว
ให้สุก
ให้สุกพี่น้อง ให้สุกพี่น้อง ลวกน้ำให้สุกพี่น้อง นี่ยังบ่สุกนะครับ
ยังบ่ทันได้สุก
แตะแตะเลียเลียใส่ เพิ่มเข้าไปอีก4 ทัพพีพี่น้อง
จนกว่าจะสุก
จนกว่าเนื้อมันจะขึ้นสีขาวพี่น้อง5 ทัพพี จนกว่ามันจะสุกนะพี่น้อง
เอาผู้ใหญ่มาเฮ็ดผู้ใหญ่
<laughs> ผู้ใหญ่เพิ่นบ่อยากโซ่ฝีมือให้ลูกบ้านได้ซิบ <laughs> ไปเฮ็ดกะแซ่บว่าซั่นว่าโอ้ย เอา แซ่บเบิดแล้วพี่น้อง ของหายาก
ของหายาก
ของหายาก เอาบาดนี้บ่เป็นทัพพีแล้วพี่น้อง
ยกหม้อเลย
ล่อกันเป็นหม้อความลงใจเลยพี่น้อง หลังจากลวกเพราะเป็นพิธีก่อน อ้าวโอเคพี่น้อง
น้ำหน่อยเติมน้ำก่อน
น้ำหม้อน้อยบก เติมลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงใส่หม้อต้มพี่น้อง บ่ได้ พี่ให้น้องในเบื้องเนาะเพิ่นเอา
อันนี้ไว้ถ้าซด
หัวเอาหัวเอาเครื่องในลงใส่ไว้ในหม้อต้มอยู่พี่น้อง อันนี้คือไว้ถ้าเป็นน้ำแนมน้ำสดพี่น้อง
ที่แรกไปพุ่นไปก้อนน่ะ
เปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง เปลี่ยนสีแล้ว จากที่แดงๆเนาะพี่น้อง ก็จะเริ่มเปลี่ยนสี
ตี
เริ่มเปลี่ยน
ให้เนื้อมันนุ่ม ใส่ทัพพีตีให้เนื้อนุ่ม
ครับ กุ๊กเพิ่นบอกว่าตีให้เนื้อมันกระจุยกระจายออกให้เนื้อมันนุ่มพี่น้อง เพื่อให้เนื้อมันนุ่ม นี่คือขั้นตอนเนาะพี่น้องขั้นตอนลาบปลาข้าว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเพื่อพี่น้องอยากกินลาบปลาข้าว
บ่ให้ผู้ถ่ายคลิปนั่นนี่
ฮะ <laughs> สีไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากร้อน ก็เข้าอุณหภูมิที่อุ่นลงมาเลยพี่น้อง
ลงมาแล้วค่อยรินน้ำออก
พอมันอุณหภูมิของน้ำที่เขาไปลวก
เดี๋ยวให้มันนี่สุกเราไปใส่กระมัง
ลดอุณหภูมิลงแล้วก็ รินน้ำ
นี่แม่ก็ว่าตายน้ำ
ที่เฮาลวกน้ำแรกเนาะพี่น้องรินออกซะก่อน
ปลาขาวได้ให้ ข้างก็แบบ พุ่นไปเบิดตามเนี่ย
พี่น้อง
มีอันพี่ เอาแนวกองกะทิ
เอาตองซ้อนมาเนี่ย ตองซ้อนมากวางเนี่ย
เพราะว่าไข่พายเรือเก่งกว่าพระเจ้า
เนอะ
เอาเลี้ยงพายเรือสู่น้ำเลยสู่ไฟเขาได้
แม่นปะ
แม่น
มาเอาผู้ขาไปน้ำเนี่ยนะ
แค่เอานี่เพิ่นเอาเกือบไปเนาะเพิ่นลืมไป
เกือบนั่นบ่แม่นหยังได้เกือบสิไปเอาปลาตัวนั้น
โอ้ นั่นเด้
เห็นบ่เนาะเนี่ยตอง
แล้วปลาตัวนั้นละ
บ่แม่นนั่น
อันหมูย่างเงินน่ะมีหมด
บ่
หมูย่างเงินมีหมดผม
ว่ามันลืมซั่นเด้
บ่ย่างเงินมีหมดแต่ว่าสิลงไปเอาปลาตัวที่มันขาด
ตัวสุดท้ายนี่เด้
แค่นั้น
ตัวที่ขาดนี่เห็นตัวบ่
บ่
เปียกขาด
เห็นแต่เปียก
อ๋อ
แต่ว่าหมองหันต้องเป็นปลากิน เพราะว่ามันของหัน
มาแล้ว
มาแล้วครับมา
พี่น้องตองซ่อนอ้าวรินน้ำออกพี่น้อง
คือต้องเทศให้มันสุก
ครับผม กดพี่น้องถูกต้องถูกหลักอนามัยเลยพี่น้อง อันนี้คือลาบสุกเนาะพี่น้องเนาะ รณรงค์กินลาบสุกพี่น้อง
ตัดหัวเฉลี่ยกันบ่เกิน
ตายมันคุ้มบ่ได้น้ำไหลอยู่
ไปเข้าไปบ่ได้เข้าไปที่บ่หอนี่ก็ตัด
ที่ว่าเดี๋ยวมันได้ไปเนี่ยคือ
กดเอาน้ำที่เขาลวกน้ำแรกออกพี่น้อง
ขาดแต่เบ็ดสองหลัง ไปเนาะ
เมื่อถือกดมันก็จะเป็นจังซี่พี่น้องไหลออกก้นตองซ่อนพี่น้อง ใช้ เขาเอิ้นหยังอ่ะกองกะทิบ่ ลิ้นเด็ก ใส่กะละมังไว้ขึ้นพี่น้อง
ลวกอีกทีนึง
โอ้ลวกสองน้ำพี่น้อง
ให้สุก
ลวกสองน้ำ
เขาก็กินสุกๆดิบ
โอเค กุกเพิ่นว่าบ่ทานสุกสุกดิบดิบ ต้องเอาให้สุกพี่น้อง
ต้องให้สุกที่สุด
เดือดอีกแล้วพี่น้องเอาน้ำเดือดออกมาลวกอีกพี่น้อง โอเคพี่น้อง มีชิ้นส่วน แข็งหล่นลงมา <laughs> ลวกสองน้ำคือสิสุกเนาะกุกเนาะ
สุกครับสุกครับ
เชฟเฮาว่าสองน้ำสุกแน่นอน พี่น้อง แต่ต้องเป็นน้ำที่เดือดพี่น้อง แต่ต้องเป็นน้ำที่เดือด รากผักชีบอกว่างั้น
ครับ
รากผักชี กินออกมานำพี่น้อง คนคนให้ทั่ว เพื่อกระจายเนื้อที่สับ เนาะพี่น้อง
ว่าแล้ว มาถาเราเนาะ
ก็อยู่ที่
จมบ่ได้ดอกกันมาจนบ่าย
ความพอใจเนาะพี่น้องว่าสิเอาสุกขนาดใด
สามมาแล้วก็เมาหงายหลังลง
ไม่หมอน้อยอยู่ไสไหม
หมอน้อย
หมอน้อยมาอูเอาน้ำนี่ลวกอีก
ลาบบ่
บ่ต้องเฮ็ดให้มันสุกๆมันจังสิกินแบบสบายใจ
ชั่วเลยเนาะ
ครับครับ
กินแบบสบายใจ
เอาแบบชัวร์ๆเลย
บ่ต้อง
เอาตะปานอยู่กดกันไว้เอาหมอมาน่ะ เอ๊ะ มาผู้ซอยไหนมือกัด เอามาพูดถึงข้างหลังน่ะ
<laughs> พี่น้อง
ลุกได้ไหมล่ะ เดี๋ยวคนมา เอาไปสู่ก็
ทีมงานคุยกันพี่น้อง ทีมงานคุยกัน
ไม่ร้องไม่ร้อง บอก
เดี๋ยวสิได้ไปอยู่ จังไดก็ต้องเอาไปยักเทีย
มันรุ่นนี้ได้ดิ
ว้าให้มาได้ก็กลับบ่นั่นล่ะเพิ่นเนี่ยอันนี้เพิ่นนั่นคันว่าใส่ไปหันบ่ห้องก็หนังเด้นั่น
ไม่ได้กินได้อยู่แต่ บ่ลุกแท้
มืออ่อนแล้วพี่น้อง
แต่มันกินเขาอยู่ลุกได้
กุ๊กมืออ่อนแล้ว มืออ่อนแล้วพี่น้อง อันน้ำที่เฮาลวกที่ลิ้นออกนี่เอาไปเฮ็ดจังไดต่อขั้นตอน
ต้มอีกครับต้มอีก
โอ้
ตอนนี้คือน้ำนัวครับนี่น้ำนัวให้มันเดือดแล้วก็
ตัวนี้เขาเอิ้นน้ำนัวแม่นบ่เนี่ย
ครับ
เอาขึ้นตั้งไฟแล้วพี่น้อง น้ำนัวน้ำแหนมพี่น้อง
น้ำแหนมห้ามสดเด้
ฮะ
น้ำแหนมห้ามสดนั่งแหนมอย่างเดียว
ให้แหนมอย่าง <laughs> พี่น้อง กุ๊กคนว่าห้ามสดว่าซั่น ให้นางแหนมอย่างเดียวพี่น้อง
นัวบ่ยาย
รอให้เดือด
ต้องเอาน้ำ
รอให้เดือดพี่น้อง
อันของเจ้านี่ดอก
มันอันนี้อยู่
อันนี้ ต้ม
ปรุงไม่ดอก
ต้มพี่น้องต้มหัว ต้มหัวต้มเครื่องในเนาะพี่น้อง รอปรุงสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง
มาพยาบาลเนี่ย
รอหอมรอเครื่องปรุงนิดหน่อยพี่น้อง
ปลาน้อยก็กิน
ลุง
ที่เรา
อันมา
ตันเขามาเอาเนี่ยตัวน้อยๆรุ่น8 โล 9 โลบ่เนี่ย
กินสองคนก็ทาให้มันตายโลด ก็บ่ได้เงินกับเที่ยวอ่ะ
เอา เห็นเพิ่นมาคุยกันเนาะ
เบี้ยงค่อยออกได้ล่ะแม่นบ่
เอาแท้แน่นอน
อีกรอบนี้สุกเลยครับ อีกรอบนี้
อันรอบสุดท้ายขั้นตอนรอบสุดท้ายรอบที่สามน้ำร้อนน้ำอุ่นนี่
น้ำครับผม
อาศัยน้ำนัวตัวนี้เนาะ รอบสุดท้ายนี่คือสุกแน่นอนพี่น้อง100% 100%เลยพี่น้อง
ลวกสามรอบครับลวกสามรอบ
สามรอบ ผ่านไปแล้วสองรอบพี่น้อง
เขาต้องกดให้เนื้อปลามันยุ่ย
เพื่อมันบ่ให้มันจับกันเนาะ
ให้เนื้อปลา ครับ
มันจะได้นุ่มได้นวลแม่นบ่
จะได้นุ่มครับครับครับ
ครับผม นี่คือขั้นตอนการทำ ลาบปลาข้าวพี่น้อง
ลาบสุกลาบสุก
ลาบสุกเด้อบ่แม่นลาบเหนียว
บ่แม่นก้อย
บ่แม่นก้อย ลาบเหนียวกะบ่ใช่ก้อยกะบ่แม่น นี่คือลาบสุกพี่น้อง
เอาสุกสุก
เอาให้สุกๆตาม
อีสานบ่กินปลาดิบ
อีกคนอีสานบ่เซากินปลาดิบหรอกพี่น้อง นี่เอาน้ำแนมลงเพิ่มแล้วพี่น้อง
สุดท้ายแล้วยกหม้อน้ำแหนมขึ้นต้มอีกรอบนึง
สุดท้าย เอาหม้อต้มหัวพี่น้อง
ยาย น้ำหน่อยยาย
เอาขึ้นตั้งอีก สิบ่พอสดเพิ่มอีกจัก <laughs> เพิ่มอีกจักลิตรพี่น้อง รู้สึกว่าพี่น้องสิมาเสวนาน้ำไหลอยู่พี่น้อง
เพิ่นให้ก็ให้ผู้ใหญ่บ้านล่ะครับให้
เอาคนๆถ้ามัน
เพิ่มผู้ช่วยเพิ่มผู้ช่วยเพิ่ม
ทรงเลงน้ำไหลก็
เอาน้ำออก
เอาน้ำออกพี่น้อง
จกจะจกสอง
เอาโว้ไส้โว้ไส้
ตักออกให้มันเหลืออยู่พอดีพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านครับให้ปลัด
เอาให้เหลืออยู่พอดีเติมเครื่องเติม
ยังก็ยาย
นี่หัวของใส่ลาบด้วยนี่
จ้าจ้า
จ้าว่างหัน
มีข้าวคั่วบ่ล่ะยาย
บ่อึดบ่อยาก
แม่นบ่
วัตถุดิบเตรียมพร้อม
ไม่ยังคือว่าเอาตัวนี้
บ่อัน นี่บ่
เออ
ตักเอาในนี่ก็ได้บ่
สุดยอด
ตัก
เฮ้ยอย่าเหียเด้ออย่าเหียเด้อ
เทียมันก็
ทุกหยดมีความหมายมีความแซ่บความนัวได้นะ
ทุกหยดมีค่า
มีค่า หยดมีค่า
โอ้ แล้วคนก็สลาดคือเนาะ
<laughs>
โอ้เห็นแต่เสียว่าสันจิตจนเบิด
ตักออกไปเลยบ่
บ่
หรือจังได
เอาน้ำไปนิดนึง
กินนั่นกินอยู่ทงจังไดกะแซ่บ
เอา แข็งๆเลยแม่นบ่
ครับผม
แซ่บๆนัวๆเลย
เฮ็ดจังไดกะแซ่บ
โอ้
เอาอีกตามันอันนี้พูด
มันสิเหลียวเห็นคือเฮียน
หาจังหนึ่งเฮาไว้น้ำไหลเขาบ่เอิ้นว่าลาบพี่น้อง
มันสิเป็น
เขาจะเรียกว่าป่นพี่น้อง
พอ
คนน้ำหลาย
หัวทั่วนี่
ผักหอมลง
แข็งเป๊กละบัดเนี่ย
ว่าหอมท่านนี่ลงดอกมันเย็นไป
อันนี้ ย่าง
รอเย็นพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือรอให้เย็นพี่น้อง
เพราะถ้าหาวันว่าเย็นเขาใส่ข้าวคั่วไปมันจะเป็นตม
ขม
โอเค รสชาติก็จะไม่
รสชาติสิบ่กลมกล่อม
ใช่ถูกต้อง รอเย็นพี่น้อง พอเย็นก็รอเครื่องปรุงเนาะพี่น้องขั้นตอน ต่อไป คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง
เออเออ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังแรงใจกับคนทำคลิปพี่น้อง
เออเออเออ
เพื่อสิได้ทำคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ กดกระดิ่งให้ดังๆพี่น้อง
เออ
มื้อนี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขุสุขคน
เออ
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนสุขีสุขขังมีตังใส่สุขุสุขคนรับคลิปนี้ก็
ถามไว้
กล่าวคำว่าสวัสดีพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย